สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Esport What a Game
ทางสทร FM 106 เมกะเฮิรตซ์วิทยุครอบครัวข่าวกับพวกเราทีมงานคอมเกมเมอร์ครับ
ครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับพวกเรากับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารวงการเกมและวงการ Esport
ครับ
ตอนนี้ครับดอสบ้านเรานี่พัฒนาไปไกลแล้ว
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของ Esport ในเรื่องของผู้ให้บริการ
ใน ผู้ให้บริการคือสังกัดหรือเปล่า
ร้าน ไม่ใช่หมายถึงผู้ให้บริการร้านอินเทอร์เน็ต
ร้านอินเทอร์เน็ตเลยเหรอ
ที่เป็นจุดเริ่มต้นของนักเล่นเกมเนี่ย
อืม
คือสมัยก่อนเขาจะฮิตกันมากเลย
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มเคลื่อนไหวแล้วก็จะมีทางด้านของร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่สีขาวอะไรอย่างนี้พักมากมายเลย
ครับ ครับ
ตอนนี้มีการแชร์รูปภาพที่จะเรียกว่าไวรัลไหม ก็คือเป็นโปสเตอร์ของทางร้านอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่เขาแปะไว้ว่าผู้เล่นที่สามารถเก็บ
อืม
kill เขาเรียกอะไรนะ kill streak ไหม
<laughs> Kill streak ก็คือการฆ่าอย่างต่อเนื่องในเกมนั่นแหละ
ในเกม Dota 2 เนี่ยถ้าใครสามารถเก็บ
อ่า
Rampage ได้
อ่า
เก็บ Ultra Kill ได้อะไรอย่างนี้ก็จะมีการแถมชั่วโมงการเล่นประมาณ
อ่า
30 นาที 20 นาทีแล้วแต่ใครเล่น
อ๋อ คือเอาไปยื่นให้เจ้าของร้านดู
แล้วเขาก็จะมาเหมือนกับมอบเวลาให้เล่นต่ออะไรอย่างนี้
อ๋อเป็นรางวัลในการตั้งใจในการเล่นเกม
ก็เผื่อมันก็อาจจะเป็นแนวทางการฝึกซ้อมของเราด้วยเราสามารถทำได้เราได้รางวัล
อืม อืมครับ
อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบใหม่ของร้านอินเทอร์เน็ต
ครับ
ที่เข้ามานะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตกันเลยแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องของนายกสมาคมเมื่อวานนี้เรามีการเข้าไปประชุม
อืม ครับ ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ได้เข้าไปประชุมกับกระทรวงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพัฒนาสังคม กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงวัฒนธรรม หรือว่ากระทรวงพละศึกษาอะไรก็ตามแต่นะครับ
ครับผม
ทำให้มี หลายอย่างที่จะมาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับ
ในหัวข้อที่ว่าจะทำให้ e-sport กลายเป็นกีฬา
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ ก็หลังจากการผลักดันหลายๆรอบเข้าไปประชุมหลายๆที่นะครับ หลายๆแห่งหลายๆวาระเนี่ยก็ได้มีอะไรคืบหน้ามาบ้างนะครับ สำหรับครั้งนี้ผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ
ครับผม
ก็จะเป็นเขาบอกว่าทุกๆท่านเนี่ยครับในที่ประชุมตอนนี้ยังคงมองว่านะครับ ปัญหาเด็กติดเกมนี่คือปัญหายิ่งใหญ่
ครับผม
ใช่ไหม แล้วก็ยังเป็นในเรื่องของร้านเกมนะครับ ที่ยังเป็นแหล่งมั่วสุม เพราะยังมีร้านเกมสีดำอยู่
ที่เพิ่งพูดไปเมื่อต้นรายการ
<laughs> เมื่อกี้เป็นร้านเกมสีขาวใช่ไหมที่พูดแต่ก็ยังมีร้านเกมสีดำอยู่
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ไม่มีข้อมูลเนี่ยครับว่า เอ้ย ร้านเกมพวกนี้เนี่ยมันมีเยอะหรือน้อยขนาดไหน
ร้านที่แบบว่าบางทีไม่ได้ขึ้นตรงกับอะไรก็แอบเปิด
อืม
คือบางทีร้านพวกนี้มันจะต้องผ่านกระบวนการภาษีอะไรต่างๆ
ครับ
ควบคุมความปลอดภัยอีก
ครับ ไหนจะให้เด็กอายุต่ำกว่าเท่านี้ เท่านี้เล่นได้ถึงกี่โมง อะไรอย่างนี้
บางคนเขาจะ เขาเรียกว่าฉวยโอกาสแล้วกัน
อืม
หาผลประโยชน์จากน้องๆที่ชอบเล่นเกม
ครับก็มันแน่นอนว่าอาจจะมีเด็กบางประเภทที่
อืม
อยู่แต่ที่ร้านเกมไม่กลับบ้านไม่ทำอย่างอื่นไม่ทำการบ้านไม่ไปเรียน
อืม อืม
ประมาณนี้
ครับผมก็ถือว่าเป็นปัญหาที่จะต้องร่วมกันแก้ไข
ใช่ครับ
ซึ่งในอนาคตเนี่ยคาดว่ามันจะต้องดีขึ้นได้
ครับก็เรียกว่าอย่างนี้แล้วกันในการที่เสวนาครั้งนี้เนี่ยคือการประชุมครั้งนี้เนี่ยเขาจะไปประชุมเรื่อง e-sport ให้เป็นกีฬาใช่ไหมครับ
อืม
แต่เอาจริงๆแล้วในความคิดเห็นส่วนตัวนะ
อืม
e-sport มันไม่เกี่ยวกับปัญหาเด็กติดเกม
ครับผม
เพราะว่า e-sport คือกีฬาอย่างหนึ่งอยู่แล้ว
การแข่งขัน
ใช่ครับ
อืม
แล้วถ้าเรามองกีฬาประเภทหนึ่งที่ฮิตมากๆในบ้านเราเช่นฟุตบอลอย่างเนี้ยครับ
อืม
เคยเห็นนักเตะฟุตบอลคนไหนที่มีสารเสพติดไหม ก็มีไหม
อืมมี
ก็มีคนเล่นฟุตบอลมีหลายระดับมีไหมครับมีเล่นขำๆมีเล่น
มี ใช่
ระดับตำบล
อืม
ระดับประเทศก็มี
แล้วก็อาชีพก็มี
อาชีพเป็นต่างไปต่างประเทศเลยก็มี
อืม
ซึ่งแต่ละทุกกีฬานะครับมันก็มีเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าสังคมไทยยังไม่ยอมรับกัน
อืมแต่ว่า เขาเรียกว่าต้องใช้วิธีการเขาเรียกใช้ชีวิตร่วมกัน
ใช่ครับ
ให้ได้นะรู้แก้รู้ข้อเสียของมัน
ครับ
แล้วก็ต้องมีการแก้ไข
ครับ
อืม
ผมเชื่อว่าในแต่ก่อนเนี่ยคนเล่นสนุกเกอร์เหมือนกันมีความเห็นอันนี้อย่างหนึ่งที่ผมเห็นมา
อืม
คนเล่นสนุกเกอร์เขามองว่าเป็นการ เล่นที่ไม่ดีใช่ไหมครับเป็นแหล่งซ่องสุมใช่ไหมครับ
อืมเป็นการพนัน
ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนกับนั่นแหละวัยรุ่นไม่รู้จะไปทำอะไรไปรวมตัวกันเขาก็มองไม่ดีแล้ว
อา ใช่ไหมแต่ว่าพอมีต๋องศิษย์ฉ่อยขึ้นมาในอดีตเนี่ยทำให้สนุกเกอร์กลายเป็นกีฬาสีขาวขึ้นมาทันที
อืม ดังเลย อืม
ประมาณนั้น e-sport ก็ต้องการเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ซึ่งตอนนี้ นักกีฬาทางด้านของสนุกเกอร์หรือบิลเลียนเนี่ย
อา
โด่งดัง
อาใช่ครับ
อืม
อีกประเด็นหนึ่งก็คือเขาบอกว่า ตอนนี้ยังไม่มีงานวิจัยนะครับหรือว่าสถิติอะไรที่เราไปเก็บมาเนี่ยเพื่อมายืนยันว่า e-sport เนี่ยมีรากฐานที่มั่นคงในประเทศไทย
อืม
นะครับดังนั้นตอนนี้นะครับต้องการงานวิจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ e-sport ในไทยอย่างมากเลยทีเดียว
ครับผม ต้องรวบรวมส่งกลับให้ผู้หลักผู้ใหญ่ดู
ใช่ครับก็ถ้าใครอยากจะมีส่วนร่วมหรือส่วนช่วยในตรงนี้นะครับแล้วก็อยากจะหารายได้ด้วยก็แล้วแต่นะครับ
อืม ครับผม
ให้แจ้งมาที่สมาคม e-sport แห่งประเทศไทยนะครับว่าใครอยากจะมาช่วยทำงานตรงนี้บ้าง
อืม ที่แฟนเพจทีซ่า
TESA นะครับ
ครับผม
ประมาณนั้น
แต่ว่าทางด้านของทีม e-sport ตอนนี้ยังไม่มีการ
อืม สนับสนุนนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางสมาคมจริงๆเลยยังไม่ได้มีเงินเข้ามานะ
เออ อืม
อืม
หลักๆแล้วคือต้องทำให้ e-sport เป็นกีฬาให้ได้ก่อน
ใช่ครับแต่ว่ากำลังหาสปอนเซอร์เข้ามาหลายๆเจ้า
ซึ่ง อืม เขาเรียกว่ายิ่งมีใครหลายๆคนเนี่ยร่วมมือกันเนี่ยมันก็จะยิ่งประสบผลสำเร็จเร็วมากขึ้นเพราะตอนนี้อยู่ดี
อืมอืม
e-sport ตู้มขึ้นมาเนี่ยไม่มีคนรู้จัก
ใช่
ต้องทำให้ทุกคนรู้จักและยอมรับกันก่อนนะครับ
นะครับประมาณนั้นสำหรับเรื่อง การอัปเดตการเข้าประชุมที่กระทรวงวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากดูคลิปเพิ่มเติมนะครับ
อืม อืม
ให้เข้าไปฟังในเพจ TESA นะครับ
ครับผม
ซึ่งท่านนายกสมาคม Esport นายสันติโหลทองเนี่ยเขาได้พูดไว้แล้วนะครับ
ครับ ก็จริงๆแล้วหลายๆฝ่ายเนี่ยมองว่าผู้หลักผู้ใหญ่ทำไมมาจี้ประเด็นข้อดีข้อเสียเยอะจังอะไรอย่างงี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับยังไม่ต้องคิดไปไกล
อืม อืม
เพราะว่าอย่างน้อยเขาก็เห็น เห็น
เป็นข้อดีด้วย
ข้อดีขึ้นมาด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยแล้วกัน
อืม ครับ
วันนี้เรามีในเรื่องของทีมจากมาเลเซีย
ครับ
ตอนนี้เนี่ยมีการจดทะเบียน
อืม
ใหม่แล้วก็อยู่ในภายใต้สังกัดของประเทศไทย
ครับ
จะเรียกสังกัดไทยไหม
เรียกว่าอยู่ในประเทศไทยแต่เจ้าของสังกัดเนี่ยเป็นคนมาเลแล้วกัน
มาจดทะเบียนในประเทศไทยนะครับข้อดีของการมาจดในทะเบียนในประเทศไทยคือจะได้แข่งขันในประเทศไทยด้วย
อืม ใช่ครับเพราะว่าในตอนนี้นะประเทศไทยเริ่มมีทัวร์ใหญ่ๆจัดขึ้นมาเป็นเรียกว่าสม่ำเสมอแล้วแหละโด
Beyond Godlike
ใช่ใช่ใช่ครับ Beyond Godlike เลยนะครับประมาณนั้นโดยที่ทีมนี้เป็นทีมในเกม Dota 2 ใช่ไหมครับ
ครับผม
ซึ่งรายการ Beyond Godlike เนี่ยก็จ่ายหนักจ่ายเต็มจริงๆนะครับแต่ละงานเนี่ยถ้าได้ที่1ก็รางวัลมูลค่ากว่า 300,000 400,000 ขึ้นไปแน่
จนกระทั่งผู้จัดการทีมนี้นะครับ กำลังมองหาอนาคต
ๆอืม
ย้ายจากมาเลเนี่ยมาอยู่ประเทศไทยเลย
ครับ
เพื่อมาร่วมวงการแข่งขันเนี่ย
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นทีม WG Unity
หรือ Warrior Gaming Unity นั่นเองนะครับ
เปลี่ยนจดทะเบียนใหม่ในนามไทยเนี่ยใช้ชื่อว่าทีมบาซ่า
ครับ
ซึ่งเป็นทีมฟุตบอลจากประเทศสเปนนะครับโด่งดัง
เอ้ยนั่นไม่ใช่นั่นบาร์เซโลนา
อ๋อผมก็นึกว่าตอนแรกเมสซี่จะมาเล่น
<chuckles> <laughs> ยังไม่มีเมสซี่นะครับมีแต่เมสซี่เจตอนนี้ประเทศไทย
ครับผมก็วางแผนจะมาลุย e-sport ในประเทศไทย
อ่า
ซึ่งตอนนี้มี 2 ทีมใช่ไหม
ครับ
ทางด้านของบาซ่ายังก็คือรุ่นวัยรุ่น
อ่า เป็น youth ครับ youth เยาวชนไม่ใช่ยัง
อ๋
youth อ่า
อยูทนะ ผมเอาขออภัย แล้วก็ทางด้านของตัวจริงอย่างทีมบาซ่า
อ่า ครับผมโดยที่ทีมบาซ่าเนี่ยเพิ่งรายการล่าสุดเนี่ย Mr. Cat Invitational เนี่ยระดับ Southeast Asia เนี่ยเขาได้ที่ 2มานะแพ้ให้เฟร้เลสเอง
ครับผม โอ เพชรเฟเลตนี่ก็มีผู้เล่นชาวไทยอยู่ด้วย
ครับคือน้องแจ๊บเออ
เรียกได้ว่ามาต่อกรกับทีมไทยที่ต้องเรียกว่ายกระดับไหม
อืม
ยกระดับวงการ e-sport ไทยนะครับเพราะว่าเราอาจจะแข่งด้วยกันเองเนี่ยอาจจะยังเขาเรียกว่าฝีมือ
ครับ สู้ยาก
สู้ยากหน่อยแล้วทีเนี้ยพอมีทีมเก่งๆเข้ามาอีก
อืม
คนไทยก็ต้องขยับตัว
ครับ
ไม่ใช่ว่าถือว่าเขามาเอาเปรียบเรานะ
เออ
เราต้องมองอีกมุมนึงว่าอัปเกรด
ครับ
ระดับของ e-sport เรา
ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้แล้วกันถ้าสมมุติเรามองว่าเอ้ย WG หรือบาซ่าเนี่ยเขาเข้ามาในไทยเพื่อมากวาดรางวัลเนี่ย
อืม อืม
เราจะทำให้เราไม่ได้รางวัลในประเทศไทยเนี่ยแปลว่านักกีฬา
อืม
e-sport คนนั้นที่คิดอย่างนี้เนี่ยเป้าหมายเขาเล็กมากเลยนะ
อืม ปิดประตูตัวเองนะ
เออเขาอยากจะได้แค่แชมป์แค่ไทยเหรอครับ ไม่ได้อยากได้แชมป์ระดับ
อืม
Southeast Asia เหรอ
อืม
ถ้าสมมุติเอาแค่ Southeast Asia ก่อนนะคุณก็ต้องผ่านบาซ่าไปอยู่แล้ว
ครับผม อืมต้องผ่านทีมนี้ไปให้ได้
ใช่ไหม ใช่ครับถ้าผ่านบาซ่าไม่ได้จะไป TI ได้ยังไง
ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดแล้วก็เพิ่มระดับการเล่นเนี่ยให้พวกเราได้เก่งขึ้นด้วย
อืม ครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องดีเพราะตอนนี้ทีมไทยหลายๆทีมกระจัดกระจายจริงไหมแต่ละทีมมีความสามารถในการชนะเอาชนะอีกทีม
อืม อืม
ได้แบบสูสีเลย
ใช่ครับผม
มี WG เข้ามาอีกเนี่ยแปลว่าเราจะเห็นแล้วว่าเราต้องพัฒนาฝีมือขึ้นมากกว่านี้อีก
โอ้โห เขาเรียกการแข่งขันมันเข้มข้นขึ้นนะครับแล้วก็ทีมเนี่ยต้องกระตือรือร้นมากขึ้นด้วย
อืม ครับ
ถือว่าเป็นผลดีแล้วกันแล้วก็ใครที่อยากจะติดตามเนี่ยก็ติดตามทีมนี้ได้เลยนะครับสำหรับทีมบาซ่า